น้องนิ้งทำอะไร
ฮะตกแต่งต้นคริสต์มาส ตัวไม่ได้ตกแต่งสักตัวเลย ตัวที่ขา กองเหรอ
เป็นฝรั่งแล้วเนี่ยมีต้นคริสต์มาสเนี่ย
เปล่าคนอื่นเขาจัดการกันหมด
อันนั้นก็ใช่ของตกแต่งแล้วนะ
ฮะ
นั่นน่ะสีฟ้าๆวางอยู่นั่นน่ะ
สีฟ้าฟ้า
หน้าข้างล่างอ่ะ
เนี่ย
ใช่เปล่า
ไม่ใช่ที่ไหนมันหล่นมา
เออ
ใช่ไหมของ
ทำไมไม่สายวิบวับไม่เอาใส่เอาสายวิบวับนะกองอยู่
ฮะ
นั่นน่ะสายน่ะ นั่นน่ะสายเป็นสีสีอ่ะ เอาไปอย่าไปจับหลอดไฟ
ช่างมันเพราะพ่อไม่ให้จับ เพื่อจะนี่ใช่ไหมซันตาคลอส
ใช่เหรอ ว่าแต่ละครอะไรตัวเล็กจัง
ซันตาคลอสของตกแต่งไง แล้วนี่รู้ไหมอะไร
อะไร
ของตกแต่งสำหรับข้างบน
เหรอ อ่ะร้องสิคริสต์มาสร้องยังไงเพลงคริสต์มาส
เราไม่เป็น
Jingle Bell Jingle Bell แล้ว อืมฝรั่งนะหันหน้ามาที่ฝรั่ง
ฮะ
อืมฝรั่ง
ฝรั่งเขาพูด